สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่น้องชาวสวนชาวไร่มันสำปะหลังทุกๆท่านนะคะ ในคลิปนี้แอดมินได้นำเสนอเกี่ยวกับการปลูกมันสำปะหลังระยะห่างเท่าไรถึงจะมีหัวดกนะคะ แล้วก็ระยะของต้น เราจะปลูกในระยะเท่าไหร่ มันจะมีแถวคู่แล้วก็แถวระยะของต้นด้วยนะคะ นี่ค่ะทุกคน ส่วนระยะของต้นนั้นจะอยู่ที่ประมาณ 50 เซนติเมตรนะคะทุกคนนี่แบบนี้นะคะ ส่วนแถวก็จะประมาณ1เมตร30นะคะ เมตร30เซนติเมตรค่ะทุกคนดูนะคะ นี่จากแถวนี้มาถึงแถวนี้เมตร30นะคะ คือถ้าเกิดว่าเราปลูกในลักษณะนี้มันก็จะทำให้ช่องของมันสำปะหลังของเรามีระยะห่างแบบนี้นะคะ จะทำให้หัวมันสำปะหลังของเราขยายรากเดินหาได้ดีมากๆค่ะ ท่อนพันธุ์ของมันสำปะหลังต้องมีตาที่สดแบบนี้นะคะทุกคน มันสำปะหลังต้องมีท่อนที่สดแล้วก็ไม่เหี่ยวเฉานะคะ นี่ตาของเขาก็จะถี่ประมาณนี้นะคะ นี่คือท่อนพันธุ์ของเราอายุประมาณ 8 เดือนค่ะทุกคน นี่นะคะ คลิปนี้พาทุกท่านมาดูการทำเกษตรนะคะทุกคน นี่ ตัวนี้จะมีผลสำเร็จคือได้ไร่ละ 6 ตันด้วยกันนะคะ หัวมันของเขาใหญ่มากๆค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ